มาอีกเรื่องหนึ่งครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นหุ้นที่อยู่ใน megatrend นะครับสำหรับในเรื่องของเทรนด์สุขภาพ
ครับ
นั่นก็คือกรณีของ MEDEZE กรุ๊ปจำกัดมหาชนหรือว่าหุ้น MEDEZE นะครับล่าสุดนะครับคุณนายแพทย์วีรพลนะครับเขมารังสรรค์นะครับประธานเจ้าหน้าที่บริหารของ MEDEZE เองก็มีการเปิดเผยกับทีมข่าวของข่าวหุ้นธุรกิจนะครับถึงความคืบหน้าการลงทุน ในโครงการพื้นที่ทดลองพัฒนาผลิตภัณฑ์การแพทย์ขั้นสูงหรือครับหรือที่เรียกกันติดปากว่า ATMPs Sandbox เนี่ยนะครับจำนวน 2 แห่งนะครับก็ได้แก่ศูนย์การแพทย์บางรัก และก็ศูนย์โรงพยาบาลที่วชิระภูเก็ตนะครับโดยศูนย์การแพทย์บางรักนะครับได้ดำเนินการลงทุนเสร็จสิ้นแล้ว แล้วก็เตรียมที่จะมีการเปิดตัวเป็นอาคาร ATMPs นะครับแห่งชาติในช่วงของ สัปดาห์ที่ 3 ของเดือนพฤศจิกายนนี้ก็เอาง่ายคือปลายเดือนพฤศจิกายนนี้นะครับโดยศูนย์นี้นะครับจะเน้นเรื่องของการวิจัย ข้อเข่าเสื่อม พร้อมได้ส่งงานวิจัยนะฮะต่อคณะกรรมการจริยธรรม ATMPs นะครับเพื่อรับรองความปลอดภัยนะครับโดยคาดว่าหลังจากมีการปรับปรุงงานวิจัยให้เสร็จสมบูรณ์แล้วก็จะได้รับการอนุมัติกลับมาในช่วงของเดือนนี้เลยก็คือตุลาคมนี้นะครับส่วนศูนย์ ที่โรงพยาบาลวชิระภูเก็ตนะครับก็จะมุ่งเน้นวิจัยโรคผิวหนังที่เสื่อมตามวัยนะครับซึ่งขณะนี้งานวิจัยเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็อยู่ระหว่างการรอการอนุมัติด้วยเช่นกันนะครับโดยคาดว่าจะมีการส่งตัวอย่าง งานวิจัยมาที่กรุงเทพมหานครในช่วงของเดือนพฤศจิกายนนี้และก็ส่งเซลล์กลับไปให้ศูนย์โรงพยาบาลวชิระภูเก็ตทำการฉีดรักษาต่อไปนะครับ นอกจากนี้นะครับ MEDEZE เองก็ยังมีแผนขยายงานวิจัยให้ครอบคลุมโรคอื่นๆนะครับไม่ว่าจะเป็นการรักษา หมอนรองกระดูกเสื่อมนะครับโรคมะเร็งลำไส้และก็การฟื้นฟู เพื่อชะลอวัยนะครับแล้วก็เพื่อตอบโจทย์การดูแลสุขภาพในระยะยาวด้วยนะครับอันนี้ก็ถือเป็นความคืบหน้าของ2ศูนย์นะครับที่เป็น ตัวของ ATMP Sandbox นี่นะครับขณะเดียวกันฮะ MEDEZE เองก็มีแผนนะฮะที่จะซื้อที่ดินแปลงใหม่นะครับในโซนพื้นที่สีม่วงนะครับซึ่งเป็นที่ดินประเภทอุตสาหกรรมและคลังสินค้านะครับก็เพื่อจะนำมาพัฒนาโรงงานผลิตยารองรับการเปลี่ยนผ่านสู่บริษัทเคมีเภสัชชีวภาพนะครับโดยคาดว่าจะดำเนินการซื้อที่ดินดังกล่าวนะครับในช่วงของภายในปีนี้โดยโครงการนี้ฮะจะประกอบไปด้วยนะครับอาคารหลายส่วนด้วยกันนะครับไม่ว่าจะเป็น อาคารแลบผลิตเซลล์รากผมโรงงานผลิตน้ำยาหล่อเลี้ยงเซลล์ซึ่งก็จะร่วมมือกับพันธมิตรของภาครัฐนะครับรวมถึงอาคารแลบพัฒนาเซลล์ภูมิคุ้มกันนะครับหรือว่าตัวของ NK Cell นะครับโดยคาดว่านะฮะจะใช้เวลาดำเนินการให้แล้วเสร็จได้ภายใน1ปี6เดือนนะครับซึ่งก็จะเริ่ม เปิดดำเนินการเชิงพาณิชย์ได้เร็วที่สุดเนี่ยก็ช่วงประมาณสักปี 2570 นะครับเอาง่ายๆคือมันมี2 curve นะคุณนายชัยฮะ
ครับ
curve แรกก็คือเรื่องของ ATMP เนี่ยนะฮะก็2ศูนย์นะครับศูนย์แรกที่บางรักเนี่ยจะเปิดพฤศจิกายนนี้แล้วก็แน่นอนนะฮะส่วนที่เป็น ที่ภูเก็ตเองอันนี้ก็อยู่ระหว่างการรออนุมัติอยู่นะครับก็รอติดตามดูว่ามันจะเกี่ยวเรื่องกับเนี่ยฮะที่เราทั้งท่านเป็นเนี่ยฮะไม่ว่าจะเป็นเนี่ยงานวิจัยผิวหน้าเสื่อมตามวัยอย่างเงี้ย
ครับ
โรคชะลอความแก่อะไรประมาณนี้นะฮะอันนี้ก็ถือว่าเป็น megatrend ด้วยนะครับอันนี้ถือว่าเป็นระยะในช่วงของปีนี้
อ่าครับ
ส่วนปีหน้ามันก็จะมีเรื่องของ การเข้าสู่โหมดของบริษัทที่ผลิตเคมีเภสัชชีวภาพนะครับก็อันนี้น่าสนใจนะครับก็จะเริ่มตอนนี้กะเตรียมที่จะซื้อที่ดินนะครับแต่ว่าเขาก็จะมีแผนระยะยาวคือเปิดในช่วงของปี 270 นะฮะสำหรับ MEDEZE ก็ลองติดตามดูฮะก็มีความคืบหน้าอย่างต่อเนื่องนะฮะในขณะนี้นะครับ